เออควันเยอะจัดเลยเออควันเยอะจัดหมูกระทะแหละก็มีหมูกระทะด้วยกับมีวัชพืชปนๆกันไปด้วยควันเยอะจัดไอ้เหี้ยปาร์ตี้หมูกระทะคิดดูกินหมูกระทะจนเข้าโรงพยาบาลอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันกินหมูกระทะจนอาหารเป็นพิษอ่ะเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาบนรถมีเหลือเบียร์สองกระป๋องพยายามจะเอาความเมากลับคืนมาไม่ไหว ไอ้สองกระป๋องแดกหมดปุ๊บเรียบร้อยพอเบียร์หมดสองกระป๋องเท่านั้นแหละหลับ แล้วหลับแล้วโคตรน่ารำคาญตอนแรกรถผมไม่มีเฮียโซเฟิร์สเฮียโซเฟิร์สเสือกย้ายรถมานั่งรถผมมาบอกว่าเห็นรถคันนี้สนุกดีอยากสนุกด้วย ไอ้เฮียร้องเพลงทั้งทาง ตื่นน้องไม่อยู่น้องทำธุระอยู่ผมก็เลยรอก่อนรอน้องปลดแบนเสร็จแล้วผมเอาค่อยเปิด stream เออน้องเพิ่งทักมาก่อนหน้านี้เองเพิ่งแก้แบนไปเองใช่ครับโดนแบนอีกแล้ว แม่งเปลี่ยนเมนบอร์ดไปไม่หายว่ะคนดูตอนแรกผมเข้าใจว่าเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วมันจะหาย เออไม่หายครับไม่หายเปลี่ยนเมนบอร์ดก็ไม่หาย เห็นน้องบอกผมมาคำหนึ่งว่าพี่จากที่ผมสังเกตนะเว้ยพี่ผมว่าพี่ต้องเปลี่ยนการ์ดจออืมไอสัตว์ลามไปการ์ดจอซะแล้ว และการ์ดจอเครื่องนี้สามศูนย์เก้าศูนย์ด้วย แม่งโคตรจบสิ้นเลยว่ะเพื่อน อืม น้องบอกพี่ต้องเปลี่ยนการ์ดจอ ไอ้เหี้ยฟังไปฟังมาเนี่ยกูจะเปลี่ยนทั้งเครื่องแล้วเนี่ย นี่ถ้ากูเปลี่ยนการ์ดจอนี่เหมือนกูเปลี่ยนทั้งเครื่องนะเหมือนกูยกคอมใหม่เครื่องแล้วเนี่ย เอ้ยผมไม่โคตรเซ็งเลย ขาด ที ไอ ไงพี่ อ้า เหี้ยแต่กูเปลี่ยนแม่งจริงเลยสามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ โหเหี้ยแต่มันเท่าไหร่วะน่ะ สามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ จำได้ว่ามันแสนนิดๆเลยไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยกูจะกูจะเปลี่ยนทั้งเครื่องแล้วเนี่ย ย้าย ไอ ดี จบสุดล่าสุดคุยกับทีมงานแล้วทีมงานบอกย้าย ไอ ดี ก็มีสิทธิ์โดนแบนครับเพราะว่าเครื่องมันโดนแบนไปแล้ว ใช่น้องน้องน้องบอกว่าเปลี่ยน stream ก็โดนแบนเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันมีทีมงานรองแล้วโดนแบนเหมือนเดิมเปลี่ยน stream ก็โดนแบนเหมือนเดิมครับ โอ้ยคุยเอ้ยเบื่อว่าไอ้เหี้ย ยังแม่งกูเซ็งจริงอะเนี่ย การ์ดจอเริ่มลงแล้วพี่โหดูสามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ เชื่อผมดิแม่งไม่ลงหรอก เหี้ยสามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ แม่งแพงเหมือนเดิม เออเหี้ยเหตุเกิดจากวอลเลยผมไม่โคตรเซ็งเลยเนี่ยเหี้ยทุกวันนี้แม่งแบนผมวันละรอบวันละรอบโว้ยเอ้ยน่าเบื่อชิบหาย สี่ศูนย์เก้าศูนย์เลยพี่ตุลานี้ตุลานี้มาแล้วเหรอสี่ศูนย์เก้าศูนย์น่ะถามจริงเอาดีถ้ามาจริงผมเปลี่ยนจริงนะสี่ศูนย์เก้าศูนย์น่ะ จะได้เปลี่ยนทีเดียวแล้วผมไม่ต้องเปลี่ยนอีกต่อไปแล้วเออผมไม่ทำแล้ว เออผมไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้วยาวๆไปเลยดอกเดียวยาวๆไปเลยสี่ศูนย์เก้าศูนย์น่ะมาจริงเปล่าถามก่อน <coughs> เอาดีมาจริงเปล่า ซีรีส์สี่พันไม่เกินสิ้นปี สามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ เก้าหมื่นกว่าครับพี่แบงค์เก้าหมื่นกว่า เอาไงดีวะ เฮ้ยอะไรดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วคอมเครื่องนี้แม่งโอ้ยไอ้เหี้ยทำมาปัญหาเยอะชิบหายโคตรเบื่อเลย เออรอแล้วกันนะอดใจรอไปหน่อยแล้วกันไม่เพราะน้องมันน้องไอ้โต้ที่มันแก้แบนให้ผมอะน้องมันมีบอกมาอย่างหนึ่งน้องบอกว่า Rockstar หรือว่าทาง FiveM เพิ่งประกาศไปว่าเขาจะปลดแบนให้หมดทุก ไอ ดี ที่โดนแบนกันนะเขาจะปลดทิ้งหมดเนื่องจากเป็นความผิดพลาดหรืออะไรก็ว่าไปเห็นว่าจะปลดแบนเดือนหน้าวันที่ห้ามั้ง เดือนตุลาวันที่ห้าครับใช่เดือนตุลาวันที่ห้าเขาจะปลดแบนปลดแบนทุก ไอ ดี ที่โดนแบนอยู่นะเขาจะปลดให้หมด เออวันที่ห้าเดือนหน้า เออก็เลยแบบเดือนนี้อาจจะต้องทำใจรอไปหน่อยแม่งเดือนเดียวเองเฮียไม่ไม่ถึงเดือนด้วยครึ่งเดือนเองมั้ง เออมันจะปลดอยู่แล้วอะผมก็เลยเออเอาวะอดใจรอหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยขอบคุณแบงค์ด้วยน้องชายต่อ sub โกนคิ้วโหไอสัตว์แบงค์มึงบ้าหรือเปล่าเฮียหกพัน sub เพื่อโกนหัวมึงจำคิ้วไปแล้วเนี่ย ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยขอบคุณครับขอบคุณแบงค์ด้วยขอบคุณอาร์มขอบคุณ ขอบคุณเอ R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  M R M หรือเปล่าวะเออขอบคุณ อาร์ เอ็ม ด้วยครับผมขอบคุณครับ subscribe ขอบคุณครับผมขอบคุณเดอะท็อปด้วยขอบคุณโค้ดแพลนขอบคุณเฟิร์สวันหมูขอบคุณ บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ขอบคุณ เฮียอะไรวะ จักจักจัก อ่านถูกปะวะขอบคุณแน็กแน็กด้วยครับผมขอบคุณวรโชติขอบคุณเวิร์สวันขอบคุณนิวต้น ดับเบิลยู วาย ขอบคุณบาจีขอบคุณนัทโตขอบคุณสมายด้วยครับขอบคุณ subscribe นะครับผมขอบคุณครับรักแบงค์น้อยรักแบงค์นาขอบคุณมากที่มา support ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เรียกมาเอ้ยกำลังจะอัปเดตให้ฟังนี่ไง ไม่จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่พี่เจ็บคอมากเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับนั่นคือต้องแจ้งให้ฟังก่อนว่าที่ไป meeting ที่ไป outing เนี่ยสามวันสองคืนนะครับที่อยู่ที่นั่น เรียกได้ว่าคอผมเนี่ยมันพังเพราะว่า ควันขโมงอืมผมบอกได้แค่คำเดียวว่าควันขโมง ไอ้เหี้ยเป็น outing ที่ควันขโมงสุดๆเดินไปตรงไหนก็มีแต่กลิ่นวัชพืช อืมควันขโมงจัด เออควันเยอะจัดเลยเออควันเยอะจัดหมูกระทะแหละก็มีหมูกระทะด้วยก็มีวัชพืชปนๆกันไปด้วยควันเยอะจัดไอ้เหี้ย อืมว่าจะไม่สูบแล้ว น้องบอกพี่นะทีนึงทีนึงกินหมูกระทะกันลื่นๆเรียบร้อยกูบอกแล้วกูไม่ค่อยชอบสูบสูบทีไรคอแม่งพังทุกทีเป็นอย่างที่คิดคอพัง อืมคอพังจนได้กะแล้ว <coughs> เออเวลาผมสูบซาแล้วแม่งชอบเป็นอย่างเงี้ย อืม เออโรงงานยาสูบ ยาสูบซาทีไรคอกูไปทุกที <coughs> เออแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกทีอ่ะเวลาผมสูบซาคอแม่งเหมือนกับว่าอีกวันมันตื่นมาเสลดแม่งเต็มคอไปหมด แล้วบวกกับแม่งก่อนใจนี่ด้วยไงเวลาแบบตอนที่เราแบบว่าเราสูบไปแล้วใช่ไหมล่ะเราก็กินเก่งไงเราก็แบบว่าเจริญอาหารไงแล้วแดกทุกอย่างเป็นที่ขวางหน้าหมูกระทะจุดเตาแล้วจุดเตาอีกไอ้เหี้ยจุดจนหม้อเขาจะไหม้หมดแล้วมั้ง เออต้องสั่งมาทั้งหมดสิบห้าถาดอะเตาอะเตาอะสั่งมาสิบห้าถาดแค่เตานะ จุดหม้อหม้อไหม้ปุ๊บแดกต่อแดกเสร็จแดกต่อแดกเสร็จแดกต่อแดกทั้งคืนไอ้เหี้ยหมูกระทะ อืมคอไปเลยเรียบร้อยคอพังเลยผมกะแล้ว อืม เจ็บคอชิบหายเฮ้ยแต่กินกันเดือดครับกินกันเดือดอยู่นู่นโอ้โหมัน มันมากมันมากมันมากปาร์ตี้หมูกระทะคิดดูกินหมูกระทะจนเข้าโรงพยาบาลอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันกินหมูกระทะจนอาหารเป็นพิษอ่ะเข้าโรงพยาบาล ไอ้จ่าน้องสกอตอ่ะเข้าโรงพยาบาลไปแล้วหนึ่งอาหารเป็นพิษ อืมเรียบร้อยไปเกิดเข้าโรงพยาบาลแดกหนักไปหน่อยเออแดกหมูดิบไงเมาแล้วไงด้วยความเมาแล้วไงเจริญอาหารจัดแดกไม่พักเลยแดกเดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดกไอ้เหี้ยหมูกระทะเหี้ยอะไรไม่มีหมูมีแต่ตับ อืมแดกหมูจนไม่เหลือจนกัดบนกระทะแม่งย่างแต่ตับอ่ะอืมเข้าโรงพยาบาลซะ อืมแดกหมูไม่สุกไงเมาปิ้งไงยืนหัวเราะกันหน้าถาดกิ๊กกักกิ๊กกักกูว่าหัวเราะเหี้ยอะไรกันพอกูไปยืนด้วยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเรียบร้อยกูก็หา ยาวเลยทีนี้ แดกจนเข้าโรงพยาบาล แต่ทีมงานหลายคนขี้แตกครับเหมือนหมูกระทะมันมันไม่ค่อยสะอาดด้วยมั้ง มันมันอาจจะไม่ค่อยสะอาดด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งคือมันแดกกันแบบว่าคนมันเมาอ่ะนะมันก็กินแบบรีบกินอ่ะหิวอ่ะไม่สุกก็แดกหมูบางอันแดงๆอยู่เลยแม่งก็แดก เหี้ยแดกเป็นซอยจุเลยอืมนั่นแหละขี้แตกกันเป็นแถว อืมสวยจาหนักเลยขี้แตกปากซีดเข้าโรงพยาบาลเลยครับไม่ไหวเข้าโรงพยาบาลเลย ขี้ทั้งคืนอ่ะขี้ตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองอ่ะยันสิบโมงเช้ายันบ่ายอีกวันก็ยังขี้อยู่อ่ะ <laughs> แดกเก่งจัดพี่พลรอดดิพลรอดพลรอดพลมันเป็นสายกินผักใช่ใช่ไหมผมพลเป็นสายกินผักครับ ไอ้เฮียแล้วก็คิดว่าเป็นเกิดมาเป็นเต่าแดกแต่ผักบุ้งผักบุ้งหักผักบุ้งแดกผักบุ้งแดกอืมนั่นแหละสายเต่าไม่เป็นไรส่วนผมก็รอดเพราะว่าผมอะค่อยๆมอง เฮ้ยเฮียมันแดงๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ ผมเห็นพวกมันกินกันไงผมว่าเอ้ยไม่มันกินมันไม่เป็นไรเหรอวะน้องกินเนอะพี่สุดท้ายขี้เหมือนกันนั่นแหละดีนะกูไม่ถือคตินี้รอบนั้น เออรอบล่าสุดนี้ผมเอาสุกอะถ้าไม่สุกเดี๋ยวกูยาวแน่ เออผมก็เลยไม่เสี่ยงเรียบร้อยเป็นอย่างที่กูคิดจริงๆกูรอด แล้วใส่น้ำจิ้มอ่ะเอ้ยผมมาใส่น้ำจิ้มหมดแล้ว โธ่น้ำจิ้มกูเนี่ยบอกเลยกระเทียมไปครึ่งน้ำจิ้มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กระเทียมไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือล้วนๆเป็นพริก ขี้แสบตูดอย่างเดียวกูอ่ะ กินแต่เบียร์ที่สายเบียร์เออแต่ไปที่นั่นแม่งเป็นแบบว่าแหล่งทำลายเบียร์ของแท้ เฮียแดกเบียร์กันโคตรบ้าเลยสั่งเบียร์แบบว่า เท่าไหร่วะ ประมาณสิบสิบห้าลังสิบห้าลังหน้าต้องมีนะเบียร์สิบห้าลังแดกไม่เหลือไม่พอแดกด้วย เออไม่เหลือเลยครับไม่เหลือเลย ทีมงานไหนบอกไม่ค่อยแดกไม่ค่อยแดกไอสัตว์แดกเบียร์กูลาบเลย อืม สิบห้าลังครับเบียร์สิบห้าลัง ไม่เหลือเลยไม่พอด้วย ได้ไม่เหลือไม่พอไม่เหลือไม่ว่าไม่พอด้วย เบียร์สิบห้าลังเบียร์กระป๋องอีกประมาณเกือบเกือบเกือบเออสามสิบถึงว่าไม่ไม่ประมาณยี่สิบกระป๋องดิเออเพราะผมพกขึ้นรถไปพกขึ้นพกพกเบียร์กระป๋องขึ้นรถทัวร์ไปประมาณยี่สิบกระป๋อง เอ้ยไม่ถึงดิสิบสิบกระป๋องนี่เออสิบสิบสิบถึงสิบห้ากระป๋องที่ผมพกขึ้นขึ้นขึ้นรถรถตู้ไปอะ ที่ตามคลิปที่หลุดออกไปนั่นแหละที่คุณผู้ชมเห็นสภาพผมอะ ที่อยู่ที่นั่นอะ นั่นแหละ สภาพบนอยู่บนรถทัวร์โคตรสด ไม่นอนไป meeting เออสดจัดเลยแดกทั้งคืนไม่นอนไป meeting ขึ้นรถแดกต่อถึงนู่นแดกแดกแดกเรียบร้อย จบไม่สวย พอเบียร์หมดเท่านั้นแหละ รู้ของ เออพอเบียร์หมดเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วทีมงานได้โคตรตัด feel เลยกำลังแดกมันๆน่ะคนดูคนดูถ้าเป็นใครเป็นคนสายดื่มใช่ไหมจะรู้อยู่ใช่ไหมว่าเวลาเรากินน่ะมันจะกินได้เรื่อยๆใช่ป่ะแต่ถ้าหยุดแดกปุ๊บอะบรรลัยเกิดเลย ใช่ถ้าหยุดแดกเท่านั้นแหละบรรลัยแม่งเกิดทันทีเลย แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ไอสัตว์กูแดกมากูเก็บความเมาสะสมความเมามาทั้งทาง เรียบร้อยแวะกินข้าว ไอสัตว์แล้วให้กูแดกอย่างอิ่มเลยกุ้งมาแบบว่าตัวเบ้อเร่อเต็มๆเลยไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูกะอยู่แล้วขึ้นรถหลับ อืม เออขึ้นรถหลับ กะอยู่แล้วอ้วกแตกกูไม่มีอ้วกแล้วคนกินบ่อยๆมันไม่ค่อยอ้วกหรอกอืมแต่หลับ ขึ้นมาบนรถมีเหลือเบียร์สองกระป๋องพยายามจะเอาความเมากลับคืนมาไม่ไหว ไอ้สองกระป๋องแดกหมดปุ๊บเรียบร้อยพอเบียร์หมดสองกระป๋องเท่านั้นแหละหลับ แล้วหลับแล้วโคตรน่ารำคาญตอนแรกรถผมไม่มีเฮียโซเฟิร์สเฮียโซเฟิร์สเสือกย้ายรถมานั่งรถผมมาบอกว่าเห็นรถคันนี้สนุกดีอยากสนุกด้วย ไอ้เฮียร้องเพลงทั้งทางพ่อมึงตายไอ้ตอนเราเมาเราร้องเพลงกับมันเราก็สนุกแหละพอถึงตอนที่เราแบบว่าไม่อยากแดกแล้วอะเราจะนอนแล้วอะน่ารำคาญชิบหาย ไอ้เฮียร้องเหมือนคนไม่เคยเจอคาราโอเกะ ไอ้สัตว์น่ารำคาญสุดๆแม่งร้องแบบน่ารำคาญเหี้ยๆผมเข้าใจ feel น้องๆมาแล้วที่แบบว่าแต่ละคนพอมันจะนอนอะแล้วผมแหกปากไงร้องเพลงไปเรื่อยๆตอนเราเมามันก็สนุกไงเออพอเราจะนอนเท่านั้นแหละเข้าใจ feel น้องๆเลยไอ้เฮียน่ารำคาญสัสๆสุดท้ายเรียบร้อยมันก็ไม่ไหวมันก็หล่นตามผมไปประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็หล่น แล้วหลังจากนั้นแหละมันก็คือความสุขของคนทั้งรถหลับทั้งรถ เฮ้ยแต่มันครับมันมัน outing นี้สนุกสนุกสนุกมาก <coughs> รถบัสกี่คันสอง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 คัน สองคันครับไปรถบัสเป็นมันไม่ใช่รถบัสใหญ่นะคนดูมันเป็นเหมือนมินิบัสอ่ะมันไม่ใช่แบบรถบัสทัวร์เก้าวัดอ่ะไม่ใช่แต่มันเป็นแบบมินิบัสมินิบัสแบบมีแค่ชั้นสองอย่างเดียวอ่ะไม่มีชั้นหนึ่งเออเป็นมินิบัส แล้วก็มีห้องน้ำกลางๆให้เยี่ยวได้พอเยี่ยวได้นิดหน่อยไอสัตว์แล้วรถอย่างสายเลย กว่าจะเยี่ยวประคองตัวเยี่ยวได้หกใส่ขากูอีกต้องเอาน้ำไปล้างอีกระยำจริงๆ <coughs> เออไม่เป็นมินิบัสครับมันเป็นมินิบัสมันไม่ใช่บัสใหญ่ถ้าบัสใหญ่มันจะมีสองชั้นไงอันนี้เป็นมินิบัสเป็นมินิบัส <coughs> พี่ผู้ชมไปลองรถครับพี่ได้เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองพอดีเพิ่งปลดแบนเสร็จก็กะว่ามานั่งคุยกับคุณผู้ชมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปไปลองรถกัน <coughs> meeting ดูไว้เป็นรถบัสดิพี่ meeting ดูไว้เป็นรถบัสอยู่แล้ว meeting ดูไว้คุยว่าอยากจะไปอยากจะไปรถบัสเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมว่ามันสนุกกว่ามันมันอยู่บนรถบัสรวมกันอ่ะมันเฮฮากว่าแต่ใจหนึ่งก็ต้องเอารถส่วนตัวไปด้วยเพราะว่าถ้าไม่เอารถส่วนตัวไปเลยอ่ะเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรมันลำบากคนดู อืมไม่ลำบาก เวลาไปซื้อของกินของเฮียอะไรพวกเนี้ยลำบาก <coughs> พี่ไม่ซื้อไอดีใหม่ไปเลยอ่ะมันไม่หายเขาดูถามทีมงานแล้วทีมงานเคยลองทำแล้วครับไม่หายไม่หาย confirm เลยครับไม่หาย มันเหมือนมันแบนเครื่องไปแล้วครับมันไม่หายมันเลยแก้ไม่ได้ แล้วถ้า super bus อ่ะโหถ้าเป็น super bus นี่จ้ำม่ำเลยนะ ถ้าแบบเลยไปทาง super bus นี่คือจ้ำม่ำเลยนะ แบบว่าน่ารักเลยนะ เออไปทางจ้ำม่ำน่ารักเลยนะ เฮียดีเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ยกทรงไว้บัสนมใหญ่ไหมอันนี้ แต่จริงๆพูดตรงนะเว้ยเป็นเพราะเฮียบัสนี่แหละเฟซผมถึงโดนแบนไอ้เฮียใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลย ไอ้สัตว์ โดนแบนเพราะแม่งเลยแหละเฮียแม่งเสือกลงหน้ารูปหน้าบวมผมมันชอบกวนต้องตีมาแซวผมไงผมเลยไปแซวแม่งคืน ผมพิมพ์ว่าบัสหน้าบวมเฟซแบนพ่อมึงตาย คำเฮียอะไรที่มันรุนแรงวะกูโคตรงงเลยกูอยากจะเจอหน้ามาร์คแล้วกูอยากจะชวนคุยต่อหน้าแบบว่ามาร์คกูถามจริงดิคำว่าบวมมันรุนแรงตรงไหนวะเพื่อน ไอ้เฮียกูแค่พิมพ์ว่าบัสหน้าบวม มันรุนแรงตรงไหนวะกูโคตรงงทุกทีกูยังผมยังถามตัวเองว่าไอ้เหี้ยมันมันรุนแรงตรงไหนวะ แค่พิมพ์ว่าหน้าบวม หน้าบวมบูลลี่อะไรบูลลี่อะไรเงี้ยเอาไอ้เหี้ยก็มันบวมอย่าลูกตาลูกตามันจะปิดอยู่แล้วไม่บวมเหรอ
หน้าบวม
เออไอ้เหี้ยตามันจะปิดไปทั้งลูกตาแล้วมันไม่บวมตรงไหนอะกูถามคำหนึ่งเอา ไอ้เหี้ยหน้ามันอย่างกับคนโดนผึ้งต่อยมันไม่บวมยังไงวะ เออมันจะบูลลี่ยังไงวะไอ้เหี้ยก็หน้ามึงบวมเพราะมึงเหมือนมันมึงไปกินเหมือนมันแพ้กุ้งอะแล้วมันหน้ามันบวมอะผมก็ไปพิมพ์ว่าบัตหน้าบวมแค่เนี้ย ถ้ากูพิมพ์ว่าบัตหน้าไอ้เหี้ยกูว่าไปอย่าง ไอ้สัตว์พิมพ์บัตหน้าบวมแม่งแบนกูเฉยเลยสามสิบวัน ยาวเลยอย่าทุกวันนี้โพสเฟซก็ไม่ได้จะพิมพ์เหี้ยอะไรก็ไม่ได้ทรมานชิบหายจะโพสเพจตัวเองยังโพสไม่ได้อะคิดเอาแล้วกัน แม่งโคตรทรมานเลยชีวิต เออรอบต่อไปผมโดนหกสิบแล้วมั้งเนี่ยเพราะรอบนี้แม่งโดนสามสิบวันมาห้ารอบแล้ว ไม่ห้ารอบหรือสี่รอบมั้งเออผมโดนแบนสามสิบวันมาสี่รอบแล้ว สี่รอบห้ารอบไปแหละรอบต่อไปน่าจะหกสิบแล้ว เออ รอบต่อไปอย่าว่าแต่ผมพิมพ์คำว่าบวมเลย ถ้าผมแค่แค่พิมพ์พิมพ์อะไรที่แบบว่าแบบสอดสอดสอดแบบว่าสอดสอดนิดเดียวอะฟันเหลืองไงเช่นสมมติฟันเหลืองกูโดนเลย เนี่ยทุกวันนี้คำว่าฟันห้ามพิมพ์นะพิมพ์ปุ๊บเรียบร้อยเลย รุนแรงหากูจะฟันคนอีกเออครั้งแรกๆเสือกโดนเพราะความรุนแรงไงเอามีดกรีดแพมเพิร์สไง ไอ้เหี้ยถ้ารอบนี้กูพิมพ์เขาว่าฟันเหลืองกูโดนเลย อืมแค่คำว่าฟันเหลืองอะไปเลยเฟซกูไปเลยอย่างไวเลยผมเหลือหกสิบวันด้วยเอากูยาวเลย เอเธอร์ทำอะไรไม่ใช่ตุ๊กตาเอเธอร์ ไม่พอดีเอเธอร์มันชอบดูไอ้ตัวนี้ไงไอ้ไอ้หัวโล้นที่มันมีผมจะงอยจะงอยเนี่ย ก็ก็เมลอนแค่บ้านใครมีมีหลานมีเด็กอะมันก็รู้ไอ้ไอ้ตัวไอ้เหี้ยเนี่ยสะกดจิตอย่างอะไรดี เนี่ยเอเธอร์ดูตัวเหี้ยนี่ได้เป็นวันอะไอ้การ์ตูนที่เป็นตัวเนี้ยดูได้เป็นวันอะ ปังปอนมันไม่ใช่ปังปอนมันคือการ์ตูนไอ้ต่างประเทศอะมันชื่ออะไรไม่รู้ เออโคคาเมลอนเนี่ยเราไป search ดูเนี่ย บ้านใครมีเด็กๆมีลูกมีหลานอะมึงเชื่อกูเดี๋ยวว่ามึงต้องดูตัวเหี้ยเนี่ยผ่านตาอยู่แล้ว
สายตรงนี้ไปไหนหมดอ่ะ
สายที่แบบไม่รู้ใครเอาไปไม่รู้มันมาบ้านชอบแก่ๆออกกันไป
ไม่มีสายชาร์จแล้วนะ
แล้วใครเอาไปอ่ะ
ใครใครจะเข้าบ้าน
เออดูจนหลอนไอ้เหี้ย เหมือนพี่จับ ทำไมมึงมันมันต้องบูลลี่กันวะคนดูถามจริงเอาจริงฮะถามจริงทำไมมึงต้องบูลลี่กันวะ แล้วเราบอกเราพวกกันไงเราบอกเออเราจะไม่ล้อกันเองเราจะล้อคนอื่นนะเอาถามจริงเอาถามพวกมึงตรงๆวะเอา ไอ้เหี้ยเอาถามมาตรงๆวะเอาไอ้เหี้ยมึงคุยกันแล้วเออเราแบบเอ้ยเราแม่งพวกกันนะเราอย่างงู้นอย่างนี้เอ้ยเราจะล้อคนอื่น ไอ้เหี้ยทำไมเราต้องบูลลี่กันเองวะถามจริงวะคนดูเอาจริงเอาถามจริงอะ ไอ้เหี้ยแล้วบอกรักกันรักกันอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยพวกกันซีโต เหี้ยโตมาด้วยกันแล้วบอกเฟี้ยวแล้วบอกว่าเออ love นะรักนะพี่คิดถึงพี่พี่ยังไม่เจอพี่วันหนึ่งกูจะเป็นจะตายไอ้เหี้ยสุดท้ายล้อกู ดีจริงๆ ดีกันงั้นไอ้สัตว์อย่ามาตีสีไอ้เหี้ยพอเมื่อกี้ล้อกูเหี้ยตีสี ไอ้สัตว์ไม่ต้องง้อไม่ต้องมาง้อ เหี้ยล้อเสร็จแล้วก็ไอ้เหี้ยล้อเสร็จแล้วก็มาง้อกูแล้วก็ล้อล้อกูใหม่ มึงเป็นคนแบบไหนวะ อ้าวแวดเอ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยอกหยอกหยอกเพื่อนเอององอก็ได้งองอก็ได้เออเอององอดีกว่างอดีกว่า เอ้ยขอบคุณชลาสิทธิ์นะครับผมขอบคุณชลาสิทธิ์ด้วย gift sub สาม sub ครับผมขอบคุณครับขอบคุณพันช์พันพันนี่พี่พันบอกว่าไอ้เฮีย ขอบคุณพันด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพันด้วยครับ subscribe เดือนแรกขอบคุณจีรวัตรขอบคุณนนลูมขอบคุณไอนาเดียขอบคุณทิวลี่นะครับผมขอบคุณ อาร์มโซคิวด้วยหนึ่งร้อย bit ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ทวาร ทวาบานทวารบานทวาบานเออนั่นแหละทวารบานก็ได้อะขอบคุณครับผม thanks for subscribe รักไปน้อยรักไปนานขอบคุณมากที่มา support ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณครับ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 ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณครับ พันรักแมวครับพี่ผมติดตามอยู่น่ารักมาก กูถามเหรอ กูกูไม่ได้ถามนะ พี่ถามมึงเหรอไอ้ภูเขา พี่ไม่ได้ถามนะน้อง อ่ะอยากเล่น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 แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นเนี่ยเดี๋ยวภูเขาด่าพ่อกูอีกเนี่ยแล้วก็บนกับอาดากูอีกพี่หยอกเล่นน้องพี่หยอกเล่น เออพี่อำพี่อำพี่อำพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น <laughs> ไปไปไปเข้าไปเที่ยวกันคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวไปลองรถก่อนเดี๋ยวขอไปลองรถก่อนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปลองรถกันซะหน่อยเพราะว่ารถใกล้ถึงวันลงเต็มทีแล้วครับแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยวันนี้ไม่แน่เราจะมีประชุมกันด้วยเพราะว่าเราจะปรับแนวทางหรือว่าจุดยืนของแก๊งเราให้มันชัดเจนกว่าเดิมนะครับ วันนี้น่าจะมีประชุมกันด้วยถ้าคนครบครบนะ อะไรนะ วัดที่เขาใหญ่เป็นยังไงบ้าง เย็ดแม่กำลังกูจิตกับมึงพอดีเลย แล้วกูถามเนี่ยเอาไม่เป็นไรวัดที่เขาใหญ่ไม่เป็นไรหรอกคนเที่ยวเยอะแหละ อ่ะแต่พับจีมึงอะฟอร์มเป็นไงบ้างกูถามอ่ะมึงตอบกูหน่อยดิไอ้กูม ฟอร์มพับจีมึงอะเป็นไงบ้างวะ อ่ะตอบกูหน่อยดิ กูกำลังงุนหงิดกับมึงพอดีเลย ถามเนี่ย ไอ้เหี้ยฟอร์มพับจีเป็นไง กูได้ข่าวว่าวิ่งไปโดนหม่งวิ่งไปโดนยิงคนชนบ้านก็ตาย เออมากปัญญาอ่อนสุดๆควายแท้ๆ ไอ้เหี้ยเล่นหมาไม่แดก อย่าต้องให้ด่า แม่งเอ้ยโง่จริง ระยำหมาส่งให้ไปช่วยเขา เฮ้ยเหี้ยเห็นชื่อมึงแล้วกูจิตวายสัตว์ เหี้ยเอ้ย แม่ง เหลือสามวันสุดท้ายมึงจะเอาไหมเนี่ยกูถามเนี่ย สามวันสุดท้ายเนี่ยมึงจะเอาไหม กับพับจีเนี่ย ก่อนสงสัยกูเรื่องวัดเนี่ยมึงสงสัยกับอากับไอ้นี่คือมึงก่อนไหมกับพับจีพวกมึงก่อนไหมตอนเนี้ยกลับไปขายยาหนีตำรวจขายยาหนีตำรวจพ่อมึงสิมึงเหลืออีกสามวัน ยังโง่ ควายแท้ๆไอ้สัตว์ต้องให้สอน ไอ้เฮียบอกเวลาเข้าวงอะมึงวิ่งเข้าวงสิ มึงจะไปวิ่งเข้านาทำเฮียอะไรนะแล้วมันมีแต่ควายมีแต่วัวโง่นักเฮียจัดให้สิบไก่บอนชอนเหรอ ไอ้เฮีย มีเผ็ดมีหวานไหม หรือมีรสกาลิกกูถามเนี่ย ไอ้เฮียโง่นักต้องให้พูดทุกเรื่อง ไอ้สัตว์ไม่ด่าไม่ดีขึ้นไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย ระยำแท้ๆตอนนี้มีรถหมาล่าให้เมียมึงแดกเถอะไอ้สัตว์เฮ้ย เฮียเห็นหน้าแม่งแล้วกูหงิด ไอ้เฮียเฮ้ย ระยำจริงๆรอมาแล้ว
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.